สวัสดีค่ะสำหรับที่ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนงานของเลขาก็เป็น report ครั้งที่ 5 แล้วนะคะ ว่าในส่วนของงานของเลขามีอะไรทำบ้างนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องบัตรเครดิตของพี่ก๊อฟนะคะ ก็ยื่นสมัครไป 3 ที่ใช่ไหมคะธนาคารกรุงศรี UOB แล้วก็ธนชาตนะคะ ตอนนี้ก็อนุมัติมาแล้ว 1 บัตรก็คือกรุงศรีนะคะ แล้วพี่ก๊อฟก็รับบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ UOB ไม่ผ่านค่ะ แล้วก็ธนชาตนี้คือกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะ แล้วก็เรื่องทำบัตรของคุณอินนะคะ จุนยื่นไป 2 ที่ก็คือกรุงศรีและ UOB ตอนนี้ก็คงอยู่ในขั้นตอน รอการพิจารณาอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ รายการโอนจ่ายครบค่ะยูโบนัสไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ประสานงานเลี้ยงบริษัทเรียบร้อยค่ะจองอันนี้ก็เรื่องบัตรเสริมของคุณอินนะคะ ก็ทำบัตรเสริมไปที่กสิกร ตอนนี้ก็พี่ก๊อฟเซ็นเรียบร้อยแล้วก็รอคุณอินเซ็นอย่างเดียวนะคะ เรื่องยกเลิกกรมธรรม์ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ อันนี้ก็ รอกรมธรรม์ตัวจริงจากพี่ก๊อฟค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไง ก็ น่าจะดำเนินการอาทิตย์หน้าน่าจะเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับงานส่วนเลขาค่ะสวัสดีค่ะ